เช้านี้เราจะไป ลูก ขุนทาแล้วก็ มาออกบ้านขุนออนครับ เช้านี้เราจะไป ลูก กราเวล เรียกกราเวลได้หรือเปล่าไม่รู้กราเวลแหละ ขุนทานะครับ เส้นขุนทาแล้วก็มาลงขุนออน เส้นขุนออนนี่เราเคยไปแล้ว แต่ว่าเส้นขุนทานี่ยังไม่เคยไปครับ
สามดอกที่สี่เข้าไป
อากาศเย็นมาก น่าจะยี่สิบกว่าองศา โอ้เย็นสบายจัง แต่ว่าอันนี้มันเย็น เส้นนี้แสงสวยๆ เคยเข้าไปเลยพี่ไม่รู้
เออหลังพาไป อันนี้ไปไปไหนไม่ได้ไปตามใช่ไหม
ขุนออนครับ ไปป่าเมี่ยงได้พี่
อ๋อที่ว่าไปป่าเมี่ยงอะไรนะ
ใช่ครับไม่ต้องเดินครับกาเวลไปได้ครับ กาเวลไปได้ถ้าเสือหมอบต้องเดินนิดนึง
เราขอทางหน่อยนะ
signature ของ ขุนออนนี่ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ น่าจะใกล้ แล้วทางเข้าบ้านแม่วอง ดูหน้ามันเนี่ย อ๋อถนนดีมากเลย เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรก ถนนดีกว่าเส้นบ้านขุนออนอีกอะ ไม่น่าเชื่อ อ่า เริ่มเป็นถนนคอนกรีตแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเป็นดินแน่ๆ จากลาดยางเปลี่ยนเป็นคอนกรีตเด้งๆ คาดว่า ปลายทางน่าจะดิน ลงอย่างเดียวยังไม่มีเนินเลย เนินมาแล้ว เนินรับน้อง แม่วอง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยาวๆ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ยาวๆเลย โอ้ จะถึงยอดเนินแล้ว โอ้ ไม่ยอดมีต่อ โอ้ โอ้ เป็นเนินซึมๆยาวๆ แต่ข้างหน้าร่มเย็นเลยนะ ซึมๆร่มๆเย็นๆ
โคตรชัน
<laughs> ถนนเขียวมาก เป็นตะไคร่เลย โครงการถนนสีเขียว <laughs> เขียวดีจริง โอ้ เขียวสะท้อนแสงเลยอะ <laughs> ถนนสวยจุ้ง จริงๆวันนี้ จริงๆวันนี้ไม่มีก้อนเมฆเลยนะ ฟ้าใส ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ร้อนตาย แต่พอมีต้นไม้แล้วเย็นเจี๊ยบ อืม โอ้โหเนินนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ขึ้นยาวๆขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่โหดร้ายครับ สนุก ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมี ยี่สิบ ก็ไม่รู้บางช่วงไม่แน่ใจ ถ้ามาหน้าฝนนี่ลื่นแน่ บ้านแม่วอง เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะเนี่ย หาร้านน้ำก่อนร้านน้ำร้านน้ำ นี่คือ โอเอซิสกลางทะเลทราย ถ้าไม่ได้นะ <laughs> หิวตายแน่ อืม น้ำตกเจ็ดชั้น
มันซึมลงไหน แล้วในที่ลมก็อยู่ในยางนะแต่แบบลมมัน
รั่วทุกทริป
ลมก็อยู่งั้นน่ะแต่มันออกไป
มิสเตอร์รั่ว <laughs> โอ้ ลีนมาก ลีนจนเห็นซี่โครงเลย
เฮ้ยตัวเล็ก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 
โอ้โหบันไดวัดอย่างสูง บันไดยิ่งกว่าทางขึ้นดอยสุเทพอีกอะ <laughs> ใช่ใช่งานปั้นน่ะสวยแต่คนเฒ่าคนแก่จะเดินยังไงเนี่ยโอ้โหอย่างโหด <laughs> ตะกี้ เลยซอยเลยซอย โอ้โห เดี๋ยวมาปั๊บขึ้นปุ๊บ <coughs> มีกองเชียร์ด้วย อะไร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  ที่พักสงฆ์ แม่วอง เฮ้ย นี่ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไป ครับผม กราเวลครับเต็มที่ทางดินละ คลักคแคกคลักคแคก อายะอายะ ได้ได้ไหมไม่ได้ทางดินก็ใช้ได้นะ ดินแน่นๆมีแฉะๆบ้าง โอ้โหมีเนินแล้วครับ ข้างหน้าเนิน เนินนี้ใช้ได้ ตรงกลางครับตรงกลางครับ โอ้ทางเจ๋งมาก ทางโคตรเจ๋งเลย ทางซีนมาก <laughs> มีก็ต้นไม้ เว้ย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 
เสียง เสียงอะไรวะแป๊ก
โซ่หรือเปล่าพี่ลองเช็คกันไหมพี่
ประเด็นคือมันเลอะอีกแล้ว
ใช่ยกล้อเลย เนินนี้เอาเรื่อง ถนนหายไป ทางเป็นร่องลึกเกินไป ปั่นยากครับ แต่เดินง่าย <laughs> ได้พี่ได้พี่ เอียงพอดี
เอียงพอดี
ตัวลงไปนอนเอียง โอ้โห สวยมากเลยอะเส้นนี้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เสียงเซอร์ราวมาก <laughs> กบ กบเต็มบ่อเลย เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ เรา จบที่บ้านขุนทา ไปต่อแม่ออนน่าจะไม่ทันเวลาไม่ได้ ถ้าไปต่อนี่ คิดว่า จบบ่ายสองแน่ๆ ไม่ได้ อยากจบเที่ยง เส้น แม่วอง ถนนดีกว่าเยอะเลย แต่ว่า ร่มและก็เย็นเหมือนกันเป๊ะ อากาศดีมากๆต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ขี้วัวก็เพียบเลย โอ้พูดถึงวัวก็เจอวัวเลย เป็นฝูงเลยครับ โอ้อย่าล้มนะอย่าล้มนะเละเลยนะ <laughs> เฮ้ย ปิดด่าน ห้ามผ่าน มาเส้นนี้ต้อง skill ดีครับ กับระเบิดเพียบ ขี้วัวตึมเลย โห เนินโหดใช้ได้เลย ยังตึง มองไม่เห็นเลขหนึ่งเปล่า ดูเลขสิบแปดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโคตรชันเลย อ้าวจุดชมวิว บ้านขุนทา ออกถนนหลักแล้ว ทุ่นระเบิดเต็มเลย <laughs> กับระเบิดเต็มเลย เออใช่ จริงๆแล้ว เราจะต้องมาโผล่ที่นี่แต่ว่า วันนี้เวลาไม่ได้ เอาไว้รอบหน้าครับ ค่อยมา ขุนทาแล้วก็ขุนออน ถึงเนินนี้ก็เหมือนจบแล้วไหลอย่างเดียว วันนี้เราปั่น สี่สิบ โลครับ ไต่พันสี่ เอ่อเส้นเริ่มจาก ห้วยแก้ว วิ่งเส้นแม่ตะไคร้ เข้าบ้านแม่วอง แล้วก็ ลุยกาเวลมาออกบ้านขุนทา แล้วก็กลับเข้าเส้นแม่ตะไคร้กับห้วยแก้ว สั้นแต่ว่า สนุกมาก สวยมากๆ ทางดีทางสวย เย็นสบาย สนุกมากครับวันนี้ อากาศดี จบตรงเวลา จบทริปแล้วครับผม